สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาหาครับทุกคน
สวัสดีครับ tommysittichok นะครับผมรับบทเป็นอาชิครับ
สวัสดีครับ JengChotipat จุฑาสนโชนะครับ ก็รับบทเป็นใต้ลาครับ
สวัสดีครับ PanBhumintr นะครับรับบทเป็นหม่อมราชวงศ์จันจักรครับ
สวัสดีครับปางนะครับ รับบทเป็นอาโปแล้วก็ภพธรครับ
สวัสดีครับ บิ๊กธนากรนะครับ รับบทเป็นสุริยะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม Seng_wichai ครับ รับบทเป็นอี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเขตธนพลครับ รับบทเป็นต่อพงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปปี้ครับ รับบทเป็นเจ้าพ่อบ้านอะไรวะ
พ่อบ้านฟองซัว
ฟองซัว
เออ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
แย่บ่อยนะบอกว่าอเฟยเหมือนอเฟยจำชื่อตัวเองไม่ได้
บอกเล่าเรื่องราวของเรื่องนี้
อ๋อ <coughs> ครับ เรื่องโปตัวปลอมก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ หนุ่มดวงซวยคนหนึ่งนะครับ ชื่อภพธรเป็นแบบคนดวงซวยมากแต้มบุญนี่เป็นศูนย์เลย แต่จุดแข็งของเขานะครับก็คือเขาตายแต่ว่า แต่ว่าตายแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
จุดแข็งจุดแข็งคือตาย
จุดแข็ง อันนี้เรียกว่าแข็งสุดแล้วในชีวิตเขาก็คือ เขาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตขึ้นมาแต่ว่าดันว้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปอยู่ในร่างของคนที่ชื่ออโปเย่ซึ่งอโปเย่เนี่ยเป็นทายาทเศรษฐีพันล้านที่แบบ ทำธุรกิจที่อโปเนี่ยเคยทำพาร์ทไทม์อยู่ก็คือบริษัทไวมา
อืม
แล้วดันเป็นเจอคู่มั่นอีกก็คือคู่มั่นเนี่ยก็เป็นคนที่แบบสุดแสนจะหล่อเนี้ยบ smart
ก็พูดไปครับ
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ในเรื่อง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 อย่าขัดดิ
และเขาเนี่ยก็เป็นแบบทายาทเจ้าของแบบธุรกิจของโรงแรมชื่อดัง
เซี่ยวตะวันกรุ๊ป
ถูก
อ่า
อ๋อ The Time
แล้วเฮ้ย แล้วส่วนใหญ่เรื่องราวแบบ การย้ายภพข้ามภพย้ายร่างอะไรเงี้ยมันส่วนใหญ่มันจะแบบเอ้ยจับไม่ได้ตอนแรกนางเอกก็จะนางเอกก็จะมีความแบบสวัสดีครับผมคนเก่าเองครับ
แน่แอคแอค
อ่าเป็น feel นี้แต่ว่าเรื่องของเรานี่ก็คือโดนจับได้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าเอ้ยนี่มันตัวปลอม
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าคุณชายสุริยะที่มาเจอเนี่ยมีพลังอ่านใจได้ครับ ก็เลยเอาไม่ง่ายไม่ง่ายย้ายโลกมาแล้วจะปลอมตัวแต่ว่าโดนจับได้ เพราะว่าโดนพลังอ่านใจ ทีนี้เราก็เลยมีแผนครับว่าเราจะมาหลอกตระกูลกันว่าแบบเออ
แต่งงาน
แต่งงานเพื่อธุรกิจ
สำเร็จรุ่ร่วงไปเพราะว่าตอนแรกผมย้ายร่างมาก็จะแบบ โอ้ยไม่ได้รักเขานี่นะแล้วเราจะแบบแต่งงานได้ยังไง
เราก็จะมาวางแผนร่วมมือกันงั้นเรามาแต่งงานกันไหมครับ นี่แล้วก็มาสร้างความรักให้พ่อบ้านฟองซัวที่แอบส่องอยู่นั้น
คอยดู
คอยดูเออ
คอยจับตาดูตลอด
แล้วเรื่องราวความรักของตัวโปกับภพธรเนี่ยจะจบลงหรือว่าไปรักกันได้ไงมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นมายังไงก็ฝากติดตามครับเนื้อเรื่องเข้มข้นมาก read through กันก็คือแบบสนุกสนาน
สนุกสนุกตอน read through สนุกมาก
จริง
ครับ
น่าจะเล่นไม่ยากนะดูเนื้อเรื่องดูใกล้ตัวกันทุกคน
บ้าพี่
บ้า ยากอยู่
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 ผมนั่งเครียด
อันนี้ก็สองร่าง อันนี้ก็ต้องอ่านใจโหแต่ละคนก็บทเข้มๆทั้งนั้น
แต่ละคนแบบเข้มข้นกันยังไงบ้างในแต่ละบทบาทตัวเอง
อ่าไหนคนอื่นพูดบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ต่อ
เอาผมก่อนแล้วกันผมผมก็จะมีความท้าทายเนอะเพราะว่าเล่นเป็นสอง character ที่แบบ พูดได้เลยว่าช่องมันต่างกันสิ้นเชิงแบบ อันนึงจะมีความแบบตลกที่
อืม
ที่แบบทุกคนยังไม่เคยเห็นผมเล่นมาก่อน แล้วผมก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าตลกมันเป็นอย่างนี้
เออทำได้เว้ย
นี่
เออ
ของแท้เอออีกอีกร่างหนึ่งก็จะมีความ realistic ขึ้นมา ก็จะเห็นแบบเป็นสองมุมที่แบบค่อนข้างต่างกันชัดเจน แล้วก็จะแบบท้าทายตัวผมมาก ๆ เพราะว่าบทมันยากสำหรับผม
อืม
ท้าทายไงครับ
สำหรับผมก็ท้าทายเหมือนกันครับ เป็นบทใหม่เหมือนกันที่ไม่เคยได้รับมาก่อน แล้วก็เป็นผู้มีพลังพิเศษด้วยรอบนี้ ซึ่งโหเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนไม่ใช่นะ <laughs> อ่านใจคนได้ซึ่งยากมากเพราะว่าเราบทมันก็ต้องอยู่ในใจเราอะเนาะเพราะว่าเราก็ต้องเราต้องมองสายตาเขาโฟกัสมาก ๆ เพื่อให้รู้ใจเขาจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับก็ท้าทายมากๆ แล้วก็เป็น character ที่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่อย่างเงี้ยครับก็ต้องวาง character ใหม่ แล้วก็ต้องปรับบุคลิกอะไรกันใหม่ก็ท้าทายมากๆใช่ครับต้องฝากพี่ป๊อปปี้ด้วยครับ
ดูเลสจากพี่ป๊อปปี้ได้
เป็นลูกคนรวยเป็นแบบทำเป็นเนียมหน้า
ผมอ่านบทก่อนเลย ไม่ได้อ่าน
ไม่ต้องอ่านใจอ่านบทเลย
แต่ว่ามีเล่าให้ฟังแล้ว
อ่าโอเคโอเค
ต้องเข้ากับน้องบิ๊กบ่อยๆครับ
เออ
คอยดูว่าสอดส่องว่าเขาทำอะไรบ้าง
อ่าก็มา
ฝากตัวด้วยครับรุ่นพี่
โอ้ยผมจะฝากตัวน้องฝากตัวด้วยครับ
มาจันจักรใต้ล่าลุยลุยลุย
อ่าฝั่งนี้บ้าง
เป็นไงครับผม
น้องเก่งก่อน
อ่ะครับผมสำหรับตัวละครของใต้ล่านะ ก็เป็นตัวละครที่อยู่ทั้งสองภพเลย ความท้าทายของมันก็คือทั้งสองภพเนี่ยมีตัวละครเอ่อมี character ที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนครับแล้วก็คือตอนที่เราอยู่อีกภพหนึ่งอ่ะภพเก่า
เป็นคนไม่ดีพูดไปเป็นคนไม่ดี
ตอนที่อยู่กับภพทร อ่ะเป็นคนดีอ่ะไม่ดีไม่ดีก็คือ bad bad หน่อยๆแต่ว่าความสำคัญก็คือเอ่อเขาเนี่ยชอบเราอ่าแต่พอมาอีกภพหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยชอบเขา
Bad
อ่า
สมหวังสมหวัง
ใช่ แต่สุดท้ายจะมีใครคนสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาแบบว่าอยู่ในหัวใจของเราอีกคนหนึ่งอ่าอ่ะแนะนำตัว
ฮอป
ส่วนผมในบทจันจักรครับก็คือมันจะโดยรวมแล้วก็คือบทก็คือจะถูกพี่ยาครับพี่สุริยะส่งไปเพื่อกันซีนระหว่างตัวละครระหว่างตายลากับทางของอาโปของภพธรก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มีความใกล้เคียงกับเราครับ เป็นตัวแบบเจ้าเออชอบแบบแบบพูดจาสองแง่สองงามกันล่อนหน่อย
เฮ้ย
คนแบบนี้
เอ่อ
ตัวละคร
ตัวละครจะมีความเป็นเจ้าชู้แต่ว่าผมเนี่ยผมไม่เจ้าชู้เลย
แต่แต่แต่เมื่อกี้บอกว่าเหมือนแต่เมื่อกี้บอกว่าเหมือน
ไม่แบบเหมือนแบบความความแบบขี้เล่นอะไรอย่างงี้
ขี้เล่นความขี้เล่นเออ
เดี๋ยวนะ
ไว้ใจไม่ได้เลยเว้ยพวกเรา
พี่เซ็งเหรอ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวเรา อาจจะมีแค่เรื่องของความเจ้าชู้กับความมั่นใจที่แบบเรายังไม่ตรงกับตัวละครเท่าไหร่จะพยายามปรับไปเรื่อยๆ
ต้องฝึกหน่อย
ใช่ ก็รวมๆแล้วผมพยายามพยายามนิยามตัวละครว่าเรารู้ใจเขาแต่เราไม่รู้ใจตัวเองมากกว่า
อุ้ย
จบสวย
จบสวยจบสวย
สวย
แล้วแล้วพี่ทอมมี่บ้าง
ของทอมนะครับผมก็รับบทเป็นอาชินนะครับอาชินก็จะเป็นพี่ชายของอาโปนะครับ
อืมบ้านนี้บ้านนี้
จริง ๆ แล้วตัวทอมก็จะเป็นเหมือนครอบครัวเก่าของคุณพ่อที่แบบว่าเคยแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนก็ย้ายเข้ามาอยู่กับในบ้านของ บ้านของอาโปอะครับจริง ๆ ก็จะเป็นอยู่กับคุณแม่ของอาโปอะไรเงี้ยแล้วก็จะกลายเป็นแบบว่าเราเราจะกลายเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่กล้าแสดงออกอะไรมากในพื้นที่ space ของบ้านอะไรเงี้ยครับก็จะโดนแบบว่าอาโปเนี่ยแบบแอบแอบแกล้งนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความแบบว่า เหมือนคิดอะไรก็จะรู้สึกแบบไม่กล้าพูดแบบ
อืม
แบบตรงไปตรงมาคอยเก็บคอยอะไรอะไรอย่างนั้นมากกว่าครับใช่เป็น
มีความเหมือนกันไหมคะสองพี่น้อง
เอ่อ
จริง ๆ เราก็รักกันมาก
ใช่ครับแต่แต่จริงๆแล้วรักกันมากครับ
แล้วก็
อาจจะไม่ได้อยู่อาจจะไม่ได้หยิกหลังกันเหมือนในเรื่องขนาดนั้นอ่า
แต่ว่าจริงพอแบบว่าเหมือนอย่างน้อยอาโปแกล้งอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆลึกๆในใจเราก็รู้สึกว่าเรารักอาโปแบบเป็นพี่น้องแท้ๆของเรา
โอเคค่ะ
นี่เลยนี่
อี้เป็นไงครับ
ก็ผมรับบทเป็นอี้ครับ ตัวอี้ก็จะเป็นคนที่ใสๆครับเรียบร้อยก็เป็นคนเจ้าเจ้าระเบียบวางแผน เพราะว่าจริงๆเขาเคยเป็นแบบคู่หมั่นเก่ามาก่อนอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็จริงๆก็พยายามอยากได้ แฟนเก่าคืนเหมือนกัน มันก็เลยเป็นการที่เราพยายามทำทำทุกทางให้เขากลับมาชอบเราบ้าง
แฟนเก่านี้ใครนะ
เมื่อกี้บอกใส
โปไง
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้
เดี๋ยวเขางงกันหมด
ครับว่าเป็นของสุริยะนี่แหละ ซึ่งก็พยายามทำวางแผนอะไรต่างๆ รวมถึงพยายามทำให้ตัวเองแบบ ให้เขากลับมาชอบเราแบบเนี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นคนที่ดีเรียบร้อย
ไม่น่าจริง
คนดี
คนดีกี่โมง
กี่โมง ช่วยบอกด้วย
อ่า
ก็ของเขตนะครับก็รับบทเป็นตอบพงครับผมตัวนี้ตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวชีเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
ใช่เป็นเป็นเป็นตัวเป็นฮอปเสิร์ฟเสิร์ฟแบบเวลาแบบว่าอโปอย่างเงี้ยเขาแบบว่า โดนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตกคุณชายได้อย่างเงี้ย บางทีตอบผมก็อยากจะแบบ
ให้กำลังใจ
อยากรู้ อยากรู้ว่าแบบว่า
อยากใส่ใจ
เฮ้ยทำยังไงนะถึงแบบว่าคุณชายเขาถึงได้ติดอโปขนาดนี้
เอ้ย กายก็
ใช่ ก็ประมาณนี้ครับถ้าถ้าถามถึง character ใช่ไหมครับ character ก็ค่อนข้างที่จะห่างหลายกิโลกับเขตเหมือนกันถ้าถ้าถ้า
เฮ้ย นับเป็นกิโล
ใช่ใช่ถ้าสมมติว่า
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าวัดเอ่อธุรกิจที่เขามี
อ่า
กับกิจการที่เขาต้องดำเนินการต่อในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างอยู่ครับผม
ความใหญ่โต อืม
ใช่แล้วครับ
โอเค พี่ป๊อปปี้ครับ
ลูกพี่
ครับ
character
ผม
เป็นไงครับ
ผมออกเลยครับผมก็เพิ่งได้ยินเรื่องย่อวันนี้แหละครับ
ถัด
หมดเลย
อ๋อต้องเล่าก่อนเพราะว่าวัน
ต้องเล่าก่อน
วันลิทูพี่ป๊อปปี้ไม่สบายติดภารกิจ
วันนั้นไม่ได้ไป
อีกทีหนึง
อ่าฝากเลยครับ
ยังไงดีครับ
รวบรวบทั้งหมดเลยพี่ รวบทั้งหมด
เหรอ
wrap up
งั้นย่อผมออกตรงเนี้ย ย่อเรื่องเลยย่อผมออกไปเลยดีกว่าเอาจริงๆก็คือเอาผมผมรู้แค่ตัว character ของผมแล้วกันเนาะ
อ่า
ก็คือ
พ่อบ้าน
ด้วยความที่ผมเราได้เห็นอยู่แล้วว่าน้องๆอ่ะแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าวันวันที่ถ่าย pilot อ่ะรู้ว่าทุกคนแบบสนุกมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าพอได้เข้ามาเจอคุณสุริยะกับอาโป ในร่างที่ถูกแฝงมา หรือการเกิดมาใหม่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันก็ท้าทายผมเหมือนกัน เพราะว่าการเล่นยังไงให้มันไม่ซ้ำแบบเดิม
อืม
การเล่นตลกแบบไหนในใน part ที่ทุกทีเราจะมีคนเข้าร่วม
อืม
แต่รอบเนี้ยเราจะเน้นคุยคนเดียว คุยกับคุณแม่เพราะว่าแม่ส่งเรามาเป็นสายสืบในการดู
อ่า
จากเดิมที่เราจะเป็นแค่คนแบบคอยสอดส่องลาดราว กลายเป็นแม่ทัพ เป็นคนแจวเรือ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าต้องบอกเลยนะครับว่าเรือลำนี้อาจจะไม่ได้ช้านะฮะ เป็นแบบ feel เจ็ตสกี
เฮ้ย
หัวเรือใหญ่หัวเรือใหญ่
หัวเรือใหญ่เดี๋ยวเราจะพายไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวมาดูครับว่าสุดยอดขนาดไหนครับ
ครับ สวยงามมาก
เอาไม่ลงเอาไม่ลงขนาดนี้เอาไม่ลง
ในหัวว่างมากเลย
แต่ว่า
เดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องกันแล้ว
ถูกต้องใช่ครับ
เต้นกันแค่ไหนเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมา
เต้นมากครับ
ก
เราต้องเปิดมาเลย
เอ้าเราเปิดกล้องวันที่สิบ
วันที่สิบจะเริ่มนะครับ
โมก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 ก็คือ ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็มีการอ่านบท
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปแล้วก็
เตรียมร่างกาย
ทำความเข้าใจตัวละคร
เตรียมพร้อมร่างกายสุขภาพจิตใจให้พร้อมในวันเปิดกล้องเพื่อที่วันเปิดกล้องเราจะได้พร้อมทุกปัญหาที่เข้ามาหรือว่าต้องแก้ปัญหาอะไรหน้างาน ก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ
ใครพร้อมสุดบ้างคะตอนนี้
ผมจบ
ผมครับ ผมครับ ผมครับ
ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมครับ
งั้นฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามความสนุกความที่แบบยังไงต้องดูเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทำร่วมกับ production ดูมันดีด้วยนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าจะเป็นซีรีส์คุณภาพแน่นอนครับ ก็ไว้ใจได้แล้วก็ก็จะได้เจอกับความบันเทิงที่มีคุณภาพมีระดับเนาะ
ถูก
ครับ
ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่อง Me and Who อาโปตัวปลอมนะครับ สามารถติดตามได้ที่ WeTV เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ความสนุกเนี่ยกำลังจะถ่ายและอีกไม่นานเกินรอเท่านั้นจริง
อืม
ๆ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามข่าวสารนะครับ ทาง WeTV ทุกแพลตฟอร์มนะครับ กับทาง MANDEEWORK ยังไง
ใช่ครับ
พวกเราทั้ง สอง สี่ หก หก แปด เก้า คนก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ตั้งใจมาก
ที่สำคัญพี่บิ๊ก
ครับ
เรามีปล่อยตัว pilot ไปแล้ว ถ้าใครกำลังรอ
ใช่ใช่
รอตัวซีรีส์เราอยู่อย่าลืมไปรอ
ไปดู pilot ก่อนได้
ไปไปปั่นเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ
อ่า
ให้กำลังใจส่งเข้าเปิดกล้อง
ไปตั้งแต่วันนี้จนถึงกว่าวันวันซีรีส์จริงจะมาเลย
จะ on ได้เลย
จริงๆใครที่ดูแบบว่ากำลังสัมภาษณ์ตรงนี้อยู่คือถ้าย้อนกลับไปดู pilot คือจะเพิ่มความอยากดูอรรถแบบอรรถรสมัน
ใช่ จะได้
ใช่
ถึงเวลาซีรีส์ on แล้วจะได้แบบโอ้โหเต็มเต็มๆเลย
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันกรอบอร่อย
เอาอีกแล้ว
ครบทุกรสชาติ
โอ้
โอเคครับ ขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ